ฟันธง 12 ลัคนาราศีในปี 2567 ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคม เป็นปีแห่งการบุกเบิก ก่อร่างสร้างตน จากนี้อีก 3 ปีจะผันผวน ให้สู้ไม่ถอยจะดี ต้องบอกว่า 4-5 ปีที่ผ่านมา คุณดวงดี ตอนนี้คุณอาจจะรวยแล้วก็ได้ แต่ชีวิตมีขึ้นมีลง ต้องระวัง จากนี้ไปอีก 3 ปี จะผันผวนแน่นอน การงาน งานเก่างานใหม่ เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ผกผันตามกระแสโลก ต้องเรียนรู้ทุกอย่าง บนการมีประสบการณ์ ต้องมุ่งมั่นทุ่มเท มีเกณฑ์ลงทุนขยับขยาย ตั้งสติให้ดี อย่าประมาท ทำอะไรจะไม่ผิดพลาด นิติกรรมสัญญาต้องระวัง เราต้องต่อสู้เพื่อความสำเร็จ สู้แล้วจะสำเร็จ การเงิน แนะนำให้ไปไหว้พระเสาร์ทรงพยัคฆ์ไหว้ภูเขาทอง อยากซื้อที่ดินที่ขายจะเฮงมาก ต้นปีมีรายจ่ายหมุนเงินเพื่อก่อร่างสร้างตนไม่เป็นไร หลังจากวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา ดาวราหูได้แยกจากดาวพฤหัสบดี แล้วในปีหน้า ปี 2568 จะเกิดโชคใหญ่ จะสำเร็จทุกประการ ด้านความรัก ชาวราศีธนูเป็นโสดให้โสดต่อไป ถ้าคนมีคู่แล้ว ไม่ใช่คู่แท้ก็จะเลิกกันไป แต่ถ้าคู่แท้ก็จะอยู่ต่อ ช่วงปี 2568 กลางปีเป็นต้นไป ถึงจะมีเข้ามา ตามดวงชะตา คุณเป็นคนเก่งกว่าคนรัก ดาวประธานโชคลาภความสำเร็จ คุณเป็นคนเลือกที่จะมีคู่ และเลือกที่จะมีคู่ยาก จะเป็นเจ้าสาวหรือเจ้าบ่าวที่กลัวฝน ขอให้มีความสุขกับตัวตนของคุณ ด้านสุขภาพ สะสมไม่รู้ตัว ทั้งความเครียด ทั้งน้ำตาล คุณต้องดูแลสุขภาพให้ดี ต้องหมั่นตรวจสุขภาพในทุกปี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรไหว้ แนะนำให้ไหว้พระเจ้าตากสิน พระนเรศวรมหาราช สิ่งที่ควรมีติดตัว คือแหวนมหาเทพ มีไว้เพื่อไหว้บูชา